เรามันก็ออกไปนอกเมืองแล้วล่ะ
อาจจะเอานอกเมืองแล้วตลอ มันจะกระพริบใช่ไหมตลอ
นะครับมันจะเป็นถ้ามันจะเห็นแสงตอนจังหวะเขากระเด้งขึ้นครับ
ตาลายสรุปลุงตาลาย
ช่วยช่วยกันหาด้วยนะช่วยกันหาด้วยนะ480อ่ะ
ไอตีมึงกดได้ป่ะหรือว่ากดได้คนเดียววะ
กดไม่ได้
กดได้ฮะ
เอ้ากดได้เหรอ
ฮะ
สแกนได้ทุกคนครับสแกนได้ทุกคน
เอ้า
ไอตีช่วยดิสัตว์
เอ้า เอ้าไม่รู้
กด E หนึ่งทีครับกด E หนึ่งครั้งแล้วก็คลิกขวาให้เป็นโหมดสีดำครับ
มีรถอยู่ข้างหน้ากำลังเลี้ยวซ้ายไม่รู้ว่าใช่เปล่า
อันนั้นรถตำรวจครับรถตำรวจ
โอ้โหเชี่ยไม่งซูมโอ้โห
ขึ้นมายังของหมอของหมอขึ้นมายังของหมอ ไบเกอร์ของไบเกอร์ขึ้นยัง
ยังเลยฮะ ยัง
เคส480เด้งที่หมอมายังเอ่ย กี่นาทีที่แล้วอ่ะ
สามสาม ก็จุดที่ผม mark นี่แหละพี่
ตอนนี้ใกล้ใกล้เอ๋ยยังตอนนี้ใกล้เอ๋ยยัง
ไบเกอร์ลองคำนวณเวลาหน่อย
เดี๋ยวดูไล่ดูฮะ
ไอ้เซิร์กผมจะบอกให้ไอ้เซิร์กอะเออดีมากถ้าไอ้เซิร์กเอ๋ออะแค้นจัด
ล่าสุดพี่ ล่าสุดมาแล้ว
ไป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 
ผมบอกให้ จะแค้นเหี้ย
อยู่หลังสอนอนะล่าสุดหลังสอนอ
โอเคไปเลยรับทราบเราจะแดดกลับไปแดดอัปโตเมติก
ถ้าไอ้เซิร์กเอ๋ออะบอกเลยมันแค้น
ใช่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 
ชอบทำงานแบบว่าปล่อยเขาขี้แตกฆ่าศึกมากูบอกเลยถ้าแม่งแค้นอะขี้แม่งก็ไม่นี่หรอก
นี่ป่ะไม่ใช่
มีรถด้านล่างมีรถด้านล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไบเกอร์ลองสแกนข้างล่างกันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
IGDO มาดีมาดีมาดี
GPS เข้าตลอดนะอยู่ด้านล่างนู้นเลย
ลังนู้นเลยคือ
แก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์
แก๊งเตอร์
มีรถจอดอยู่ข้างบนน่ะทำอะไรวะน่ะ
แก๊งเตอร์แก๊งเตอร์ไปแก๊งเตอร์อยู่ลุงเวฟมันขึ้น
อ๋อ เอาเหรอ
มันจะค่อยเขว ไม่เห็นเลยครับตอนนี้กดทราบ
เดี๋ยวนี้ลองไปดูที่อุตสาหกรรมหน่อยดิเดี๋ยวพี่วน stadium เอง ใครก็ได้ไปดูอุตสาหกรรมหน่อย
คนข้างหลังข้างหลังข้างหลังจางๆไวๆแวบๆ นี่มีสองคน ไม่รู้ว่าใคร
ABC เกียร์ตำรวจแม่งตาลายจัดเลยอะไอสัตว์ โคตรเหนื่อยเลยเฮีย
ใช่ครับลุง5 โมงถึงตี 3ตอนกลางวันน่ะ
แต่ก็ดีนะมีอะไรให้ทำตำรวจมีตลอดไงไม่เปื่อย
เจอไหมเอ่ยเจอไหมเอ่ยตรงอุตสาหกรรมเจอเปล่า
รู้ไหมเป็นเพราะเราเนี่ยเรามาถ่วงเขาเนี่ย
เออ มีรถคันนึงอ๋อรถตำรวจ ไม่ใช่ เออแน่นอน ใครบอกว่าฮอเฮียนี้โกงกูเถียงขาดใจเลยสัตว์
ไม่เจอเลยอะ
เออ เถียงขัดใจได้เหมือนกัน
พี่ดูR32นี้หน่อย
ตรงไหนไปเกอร์
เมื่อกี้เขาวนเข้าใต้สะพานอะ
นั่นน่ะชนกันนั่นน่ะชนกันแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าเราใช่
นั่นน่ะข้างหน้าเราอะข้างหน้าเราอะ
อ่าใช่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 
ใช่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 มีคนอุ้มมีคนอุ้มใช่
มีคนอุ้มมีคนอุ้มมีคนอุ้มตรงนู้นตรงนู้นเลย
วอเจ็ดหน่อยพี่เอ้ยวอเจ็ดหน่อยตึกแดงตึกแดงตึกแดง
เจอแล้ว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 วัดเจ็ดวัดเจ็ดวัดเจ็ด เร็วเร็วเร็วด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเร็วเร็ว
ตอนนี้ไปร้าน
กำลังมุ่งหน้าไปโรงพยาบาล
อยู่ไหนแล้ว
ซ่อมแล้วไปร้านซ่อมแล้ว
ร้านซ่อมร้านซ่อม
อยู่ตรงแลนด์มาร์กนะแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ครับซ่อมรับซ่อม ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยรถสีดำรถสีดำบอกเขาดิ รถสีดำ
ซีวิก
ตามแล้ว
เนี่ยไล่เนี่ย
สีดำนะซี
ตามแล้ว
สีดำสีดำจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วจอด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 
วิกสีดำ มีศพไหมมีศพเปล่ามีศพเปล่า
ไม่ใช่หรือเปล่า
เขานั่งสองคนไม่ใช่ศพโอ้
ไม่ใช่ นั่งสองคน
โอ้ โอ้ กูเอ้ย
ไอ้เซิร์กโทษทีว่ะ
กูเอ้ยมาลำบาก
เคสนั้นไม่ใช่เคสนั้นไม่ใช่เคสนั้นไม่ใช่
มาลำบากมาลำบากไอ้เซิร์ฟแท้ๆ ป่านนี้เซิร์ฟก็คงแบบได้ชุบได้อะไรแล้วอ่ะ
ไม่ถอดเคสนั้นเลยถอดเคสนั้นเลยถอดเคสนั้นเลยจุด
แม่ง
GPS ใหม่เข้าตำรวจแล้วลองไปดูดิ
จุดไหนอะตำรวจ
อยู่โพเหล็กเลยอยู่นอกเมืองเลย
บนเลยบน
วนนอกเมืองแล้ว
โอ้ยเฮียอ๋อมันวนไฮเวย์เปล่า น่าเดี๋ยวน่าจะวนกลับมา ลาก่อยเซิร์กเหมือนเรามาถ่วงวาตีจริงๆนะ
อ้าวลุงไม่รู้เหรอว่าบอกรู้รู้เลยอ่ะ รู้รู้จากการส่องลุงแล้วโอ้รู้เลยอ่ะ1,000,000%
มึงก็ส่องได้ไม่ใช่เหรอไอ้เฮีย
เพิ่งมารู้ไง โอ้โหแต่ส่องเองก็ยังงงอ่ะเอาเถอะ
กูมองว่ากูมองด้วยตาเปล่าดีกว่า
ลองตัดขึ้นโพกระหล่ำเก่าเลยดิ
กูตาเปล่าดีกว่าวะง่ายกว่าเยอะเลยเฮีย
อืมจริง
แต่ก็ดีนะให้เซิร์กเอ๋ออะ มันจะได้มีแรงกระตุ้นกับตัวเองอะ
แขน
อ่า
แล้วอาวุธมันหายล่ะ
หายตีใหม่ไงยากอะไรอะ พอประมูลอาวุธเสร็จก็โถมตังค์แล้วไอ้เหี้ย
ประมูลรถเสร็จ
อืม
ประมูลรถเสร็จก็โถมตัง ไม่มีนะครับตลอด
ครับผม
ส้มเงียบกริบ
มันหายากเลย
ต้องตรงไปอะ
มันมีไหมครับส้ม
ตรงไปก็ได้เผื่อมันเล่นตรงอย่างเดียว
น่าจะจบที่เขาโคเคน
พี่กำลังหาอยู่นะลองหาให้หน่อยดิลองมาทาง
ใช่หรือ ไม่ขับไปเมืองบน หรือไม่ขับไปเมืองบน
โพกะลำมาทางเลเบลอ่ะ แล้วก็ลองวนแถวเขาโคเคนอ่ะ มาทางหน้าคู่อีกหนึ่งคนอ่ะ
มองด้วยตาเปล่าง่ายสุดว่ะกูว่านะจริงๆ
ไม่บางทีมันก็ต้องสแกนด้วยผมหลบใต้พุ่ม
ล่าสุดพี่
ล่าสุดอยู่ไหน
ไกลไหม
อ๋อล่าสุดไอ้นี่ตรงไหนอะ ตรงไหนอะหมอ
ตรงเวทีลงเวทีร้องเพลงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มาใหม่ตรงนี้วะเนี่ยเราอะ
จุดล่าสุดอยู่เวทีร้องเพลงนะที่หมอบอกอ่ะ
เรามาใหม่ตรงนี้วะเนี่ย
คือมันวนสัสๆเลยนะ วงงวงแบบงงๆอ่ะตอนแรกอยู่โพเล็กกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกละ
อยู่เวทีกิจกรรมร้องเพลงนะ
พี่ลองถามหมอเลวิทว่าเจอเปล่าอ่ะเห็นจุดเขาอยู่ตรงนั้น
เลวิสเจอเปล่าหมอเลวิสเจอเปล่าอยู่แถวจุดตรงนั้นอ่ะ GTO สีขาวนะล่าสุด เข้าไปในเมืองแล้วนะเข้าไปในเมืองแล้ว
น่าจะวนล่างเมืองอีกรอบอ่ะพี่
ใช่แล้ววนกลับไปที่เดิมชัวร์ ลองไปด้านขวาก่อนก็ได้นะตำรวจผมว่า น่าจะไม่ทันแล้วว่ะ นานแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงตัวเลยเรียบร้อยไปกลับเลย
ให้ส่งที่ไหนครับคุณลุง
ลงบราน
ลงบลูน กระหลัดมาล่ะ
นั่นนะกูบอกแล้วกูบอกแล้วผลดีเฮียให้เซิร์กเออผลดี กล้าพูดเลยผลดีจัดๆเลย เป็นไงตีผลดีปะ
ผลดีผลดี เจษฎาพรเลยอะอะไรอะผลดี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออขอบคุณนะที่เข้าใจผมว่า
พูดอะไรไหมอะ
เป็นไงเซิร์ก
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่โดนตามเลยเมื่อกี้มันขับชิวๆเลย
พวกกูเนี่ยขับฮอกันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออดีละดีละ
จะได้มีอะไร
บัฟบ้ามันบัฟบ้าน้องยายมันบัฟบ้า
ไม่บัฟ
มันวนยังไงวะกูไม่เข้าใจ
แต่ผมไม่จบนะผมขออนุญาตก่อนนะลุงผมไม่จบนะกับพวกเนี้ย
ใช่
ไม่มีวันจบนะ
สูตรไหนสูตรไหน
จบ
สูตรไหนอะ
ทุกแก๊งสามแก๊งนะ
คนลาบมึงสูตรอะไรอะ
ไอเดี๋ยวผมทำเองเดี๋ยวผมเอามันหายทุกคนเลยไอเอฟอะ กูดำอะ
เออกันอยู่แล้ว
เออกูดำเปรี้ยวด้วย
ได้
ครั้งแรกวะครั้งแรกวะ
เอา
ครั้งแรกเจ็บเจ็บหน่อยครั้งแรกเจ็บเจ็บหน่อยเจ็บเจ็บหน่อยเจ็บเจ็บหน่อยเดี๋ยวก็ชิน
ไม่เป็นไรมันอุ้มง่ายมันไม่มีตำรวจลุง
มันตำรวจมันเปรี้ยวไงมันทำเกินใช่ใช่ไปลุง
เนี่ยยืนคุยอยู่เนี่ยสบายแล้วคนหนึ่งเนี่ย
เอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยไอ้แฟงน่ะ
ดูตำรวจต้องมา
เข้ามากูตั้งใจเหลือเกิน ขับแม่งฮอ3 ลำรถ10 ลำ10 คัน
โอ้ชนรถพังเลยโอ้
พวกมันไม่อยู่กันแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมล่ามันเองมันอยู่ปลอมตัวผมตันยันเช้าอ่ะผมตื่น
เหรอเออ
ยืนหน้าโง่กันนะ
นี่ไงคนล่ามึงนี่ไงเสือกแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวจะว่า
ไงคนล่า
ขับสบายชิวๆเนี่ย
ฮึบบลูบลู
อย่าโลกดิเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะบุกปีศาจว่ะเฮ้ยต้องอย่างนี้ดิมีแรงกระตุ้นหน่อย
ซ่อมดิ
มีแรงกระตุ้นหน่อย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เลือดผมไม่มีด้วย2 ที
เฮ้ยอันนี้รถใครอ่ะเซิร์ฟรถมึงเหรอ
ไม่ใช่รถใครก็
อ๋อรถมัน
หนีดิ
ถ้าบอกว่าอยากให้กูแค้นนะมึงทำถูกละกูโคตรแค้นพวกมึงเลยตอนเนี้ย มึงทำให้กูหัวร้อนได้แล้ว ดีใจด้วย
ได้
ไปตามพวกมึงไป ไปตามมาหามึงเอง
หมอนะ ไม่เอายศตำรวจนะ
เราไอ้ดอก
ลุงสวัสดีครับ
อเดอเดอเด
ลุงสวัสดีครับ
เมื่อกี้เคสเซิร์กเหรอ
ตลอดครับเขาก็ทำลุงเหนียววัวครับเขาล็อกรถครับลุงไม่ได้ยินยอมเลยครับ
ไอ้ตำรวจดูดิดูดิไปขักกังนุ่งเหนียวเนี่ย
รถผมครับ
เขาขังนมเหนียวครับ
เนี่ยดูดิกักขังนุ่งเหนียวเนี่ย
เขาไม่ให้วัวลงอ่ะ
ดูดิตำรวจเนี่ย
เขากักขังนมเหนียวครับเขาจะพาลักพาตัวครับ
ปลดล็อกรถให้เขาลงเลยครับอย่าไปกัก
โอ้เหล่าโอ้เหล่า
เดี๋ยวเรามีมวยมาไงแต่เดี๋ยว
โอ้เหล่าพี่บ้าวมันมีมวยแล้วมันมาไม่กล้ามันไม่กล้า
บัตรประกันมึงเหลือเท่าไหร่อ่ะเซิร์ฟกี่อันอ่ะ
มันขอนไม้กับเรือมันขอนไม้กับเรือ
เซิร์ฟ
มันแค่ขอนไม้
ไม่มีครับลุง
หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่มีอยู่แล้ว
มัน
ผมมีอันเดียวแต่
เอาหายเหรอ
ไม่หายยังมีอยู่
อ๋อเหรอมีตอนนี้เหลืออันเดียว
แต่เมื่อกี้เห็นเพื่อนลงผมก็เลยลงแต่เลือดไม่มีเลือดผมมันไม่มีไงตั้งแต่วอที่แล้ว
กูยังไม่ลงเลยกูยังไม่ลงเลยไปลง
ก็เห็นเพื่อนลงผมก็เลยลง
อย่าไปลงที่หลังอย่าไปลงปล่อยมันเอ๋อไปแล้วค่อยช่วยทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วผมชอบ
เออ
จะได้มีเป้าหมายหน่อย
ดีแล้วใช่คนเราต้องมีเป้าหมายชีวิตตัวเอง
โคตรเอาเรื่องเลยจันทร์อังคาร
เปลี่ยนชุด
ไม่เปลี่ยนชุดก็ไม่เป็นไรผมจำได้พวกเนี้ยลูกโซ่
เนาะเนาะ
จำได้หมดอะไอพวกตระกูลเนี้ย
แต่พอไม่เอ่ยนี่จำไม่ได้เนาะขี้มาถ้าตอนนี้นะถ้าแบบ
ผมจำได้ป้ายทะเบียนทุกคันอะ
ถ้าตอนเนี้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ามึงแบบว่าตอนนั้นอ่ะถ้ามึงโดนอุ้มอยู่นะแล้วต่อยมึงปวดขี้ว่ามึงก็อั้นขี้อยู่ว่ะจริงๆตอนนั้นอ่ะเนาะเซิร์
ไม่เป็นไร
เนาะ
ไม่เป็นไร
ธรรมดา
อยากมันเดี๋ยวจัดให้
ใช่ต้องมันอย่างนี้สิกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
เข้าใจฟิวหรือยัง
ไม่เป็นไรผมชิวจัดเลยตอนนี้
ตั้งแต่ตีกับพวกมันกูยังไม่ได้เอ๋อเลยเนี่ยกูอยากเอ๋อแบบมึงเนี่ยเห็นไหมกูยางขนาดกูลงไปให้มันเอ๋อมันยังอุ้มกูเอ๋อไม่ได้เลยกูอยากเอ๋อจังอะ
น่าจะคนแรก
เสียดายไม่เห็นมันโชว์ฝีมือ
เอ๋อได้นะคนแรกในประเทศเลยนะ
โชว์ฝีมืออะไรวะ
คือมันไม่โตตามเลยไงผมอยากเห็นฝีมือมันเสียดายมันขับไปขับมาขับไปขับมา
ไม่เป็นตะกี้ไปล่าไปเคสไอ้แจ็คก่อนใช่ใช่ไปเคสไอ้แจ็คก่อน
มันเลยสบายมันเลยชิลเลยแต่ก็ดีแล้ว ไม่เป็นไรรู้ผมชิวผมชอบผมชอบผมชอบ
เวลาสิงโตจะคิ้วเหยื่อต้องทำไงอะเซิร์กฮะ
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
อะไรครับเนี่ยลุง
สิงโต
ขออีกที
สิงโต
ได้เหรอโอ้
ลาลา เสียลาลา
ยังไปกับขี่ไม้เหรอ ครับบันนี้
เฮ้ยลูกพี่ เฮ้ยลูกพี่ผมได้เข้าแก๊งจันทร์อังคารด้วยแหละ
เอ้ยดีว่ะ
ลูกพี่เป็นไงบ้างเนี่ย
เรื่อยๆเรื่อย
ทำอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ๆอ่ะตีลิงไง
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกพี่กูนี่ลูกพี่กูนี่นี่ลูกพี่กู นี่ลูกพี่นี่พวกนี้เพื่อนผมเนี่ยเป็นลูกพี่ผมเหมือนกันผมเพิ่งเข้าแก๊งจันทร์อังคารมา
แล้วรู้จัก
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ยจุกนี้สนิท
เอาเหรอเอาเหรอก
ระทืบกูทุกวัน
เอาเหรอ
เออ
นี่ลูกพี่ผมหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย
เหรอ
ใช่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 
ไปยั่วโน้นทำตัวดีๆนะ
ได้นะครับลูกพี่ครับ
เออเดี๋ยวไปตีลิงอ่ะ
ไอ้ Xerx ลูกพี่ไปดูมันหน่อยดิ
ใครวะ
ไอ้ Xerx อ่ะลูกพี่รู้จักปะ
น่าวะเดี๋ยวดูดิ
เฮ้ย Xerx
ว่าไงลุง
นี่ลูกพี่กู
ลุงหิน
ตั้งไง
นี่ลูกพี่กูลูกพี่กู
ขวดหนึ่งเด็
โอ้โหพวกมึงไม่มีตังค์ซื้อกันเหรอกูโดนปล้นไปหมดแล้ว
เอา
เฮ้ยใครปล้นลูกพี่วะตอนนี้ผมอยู่ได้อยู่แก๊งอาจารย์อังคารแล้วผมได้หมดอ่ะใคร
แก๊งม่วงมึงปล้นเหล้ากูไป
แก๊งม่วงเหรอแก๊งไหนวะ
นั่นไงขวามือลุง
ลุงไล่กระทืบกูไล่กระทืบมันอยู่
เฮ้ยมึงปล้นลูกพี่กูเหรอ
ไม่ได้ปล้นฮะ
ลูกพี่มันบอกไม่ได้ปล้นอ่ะ
สีม่วงไอ้แก๊งสีม่วงตีกูที่อู้ปล้นเหล้ากูไป
ไอ้พวกนี้
คนไหนคนไหนดีกว่า
ลุงกระเป๋าอะไรลุง
ลุงอ่ะกระเป๋า
ลุงใช่
308
อันนี้ลุงน่าจะชอบ
เออดีดีจะได้
เนี่ยคุยมาดิคุยมาดิเดี๋ยวเคลียร์ให้เอาดิเอาดิ
แน่คนไหนวะ
เนี่ยนี่ไงชุดม่วงนี่ไงนี่ชุดนี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
นี่
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ นี่อยู่นี่
เออเนี่ย
เออนี่แหละ
ลุงตั้งสติแล้วมองดี
ๆกูจำได้มันวันนั้นอ่ะ
วันไหนสิ
วันไหน วันไหน
มันบอกกูไร้ประโยชน์
วันไหนวันไหน เอาวันไหนก่อน
เมื่อหลายวันที่แล้ว
หลายวันแล้ววันไหนเรา
เดี๋ยวนับนิ้วกัน
ใช่ใช่ตู้ปลาครับ
ขอวันที่เดือนเวลาฮะ
เมื่อ2-3 วันที่แล้วกูจำได้
พี่นอน
ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นตอนกลางวันเพราะว่าเมียกูโทรมาตอน6 โมง
4 โมงเช้าหรือ4 โมงเย็นครับ
ไปเรื่อยๆมาแล้ว
กลางวัน
ได้ไหมโอเค
ไม่รู้อ่ะแก๊งพวกมึงอ่ะจำไม่ได้มันใส่หน้ากาก
แก๊งผมไม่กินเหล้า
เฮ้ยขออาหารหน่อยดิคุณตำรวจครับขออาหารหน่อยครับ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
211ครับผม
เลขอะไร
ไม่รู้
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กูจะกระทืบพวกมึงเอาเหล้ากูคืน
ไอ้ Xerx ไอ้ Xerx
กระเป๋า
ไอ้ Xerx
ครับลุง
เล่นไอ้นี่รอกันดีกว่า
ลุง
แสลมดัง รอออกจากคุกแล้วไปล่าต่อ
ครับผม
เนี่ยอยู่ในนี้แหละมาดิช่วยไอ้ตีก่อนตีไหนวะ
ขายไปแล้ว
ว่าไงลุง
เต๋เต๋ วอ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  เอาตัวยืนไว้นี่แหละ
อะไรวะอีกเนี่ย
ลุงเจออะไร
เดี๋ยวรอยเซิร์ฟออกมา
ชื่อหินทำไมมึงจะทำไมกูวะ
เออ